หมายเหตุผู้อ่าน ก่อนจบเสียงอ่านหนังสือเล่มนี้ ขอฝากข้อคิดไว้สักเล็กน้อยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับคำสอนครูบาอาจารย์สายปฏิบัติหลายท่านในหลายเรื่อง อยากให้เข้าใจก่อนว่าบางครั้งท่านอธิบายในภาษาของท่าน ซึ่งมีความหมายมีนัยยะไปในทางที่ท่านมุ่งเน้นกับการปฏิบัติที่ท่านผ่านมา หรือสอนคนที่อยู่เฉพาะหน้าหรือศิษย์ของท่าน หลายคำจึงอาจไม่ได้หมายถึงตรงตัวไปซะทีเดียวนะครับ บางท่านก็อธิบายศัพท์ไปในความหมายเฉพาะตัว ที่อาจจะผิดไปกับหลักทั่วไปสำหรับคนที่ติดตำรา ยกตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายนะครับ เช่นคำว่าวิญญาณที่ตามศัพท์คือหนึ่งในขันธ์ห้านั้น แต่เมื่อพูดกับชาวบ้านทั่วไปก็คงไม่ได้หมายถึงความหมายนั้น แต่เป็นความหมายที่ชาวบ้านมักเรียกผีเทวดาว่าเป็นวิญญาณ เป็นการอนุโลมการสื่อสารให้เข้าใจกันในระดับของคนทั่วไปเท่านั้น นี่แค่ตัวอย่างนะครับ บางครั้งการอธิบายการปฏิบัติท่านเน้นการพ้นทุกข์การภาวนาเป็นหลักไม่ได้ไปศึกษาละเอียดเหมือนนักบาลีทั้งหลาย ท่านก็อาจจะพูดคำที่อธิบายไม่ตรงกับรากศัพท์ซะทีเดียว เหมือนคนเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง อธิบายทางไปได้ถูก แต่อาจจะบอกชื่อภูเขาถนนที่ผ่านมาไม่ตรงซะทีเดียว แต่ถ้าทำตามท่านเดินตามท่าน ก็สามารถไปถึงถูกที่ได้เช่นกันนะครับ บางคนติดแค่คำบางคำแค่จุดที่ไม่สำคัญ แต่ก็เอามาเป็นประเด็น เอามาติดใจ เอามาคัดค้านสุดท้ายก็ไม่สิ้นสงสัย ก็ไม่พ้นทุกข์สักที สำหรับคนที่ศึกษาปฏิบัติจริง ก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับว่าคำสอนครูบาอาจารย์ แม้แต่พุทธวจนะเองนั้น ในแต่ละคำนั้น ท่านหมายถึงอะไร แค่ไหน เหมาะกับใคร ยกเว้นหลักอภิธรรม ซึ่งเป็นธรรมะขั้นสูงสุด เป็นหลักธรรมแท้ แต่คำสอนเช่นในพระสูตรนั้น ยักเยื้องไปต่างกัน และคำเดียวกันอาจมีความหมายต่างกันได้ในแต่ละประโยค สถานที่ ผู้คน กาลเวลา ตัวอย่างเช่นคำว่าสังขาร หรือแม้แต่คำว่าธรรมะก็เช่นกัน ให้สังเกตนะครับว่าถ้าอยู่ในแต่ละที่จะหมายความได้ต่างกันมากมาย ผู้มีปัญญาต้องรอบคอบ ศึกษาให้ละเอียดจริง และปฏิบัติให้ได้ระดับหนึ่งก่อนด้วยเท่านั้น ถึงจะเข้าใจคำสอนได้ตรงทาง เราไม่อาจรู้ว่าเราถึงระดับไหนได้พอหรือยัง ก็ต้องวางใจเป็นกลาง อย่าด่วนเชื่อ อย่าด่วนปฏิเสธ น้อมเข้ามาพิจารณาให้ถี่ถ้วน เทียบเคียงทั้งสามปิฎก และอยู่ในหลักที่ทรงสอนไว้ว่า สิ่งที่ทำนั้นทำให้กุศลเจริญ อกุศลเสื่อม นำมาซึ่งการละความยึดมั่นถือมั่นในกายใจนี้ได้หรือไม่ เป็นข้อปฏิบัติที่อยู่ในมรรคแปดหรือไม่เป็นต้น ถ้าผิดจากหลักเหล่านี้ ก็ไม่ควรยึดคำเหล่านั้นมาปฏิบัตินะครับ สำหรับคำสอนของหลวงพ่อเปลี่ยนนั้น ผู้อ่านเองพบความมหัศจรรย์ในคำสอนมากมายที่ท่านสอนเรียบง่ายและนำไปใช้งานได้จริง และไม่ได้ผิดหลักธรรมจากพระไตรปิฎกแต่อย่างใดนะครับ นับเป็นครูบาอาจารย์ที่หาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เรียนพระไตรปิฎกจดจำได้หมด แต่ไม่ปฏิบัติก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่การปฏิบัติให้ได้ระดับหนึ่งก่อนด้วย จะทำให้เข้าใจพระไตรปิฎกได้ลึกซึ้งมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ในส่วนคำสอนชุดนี้ ผู้อ่านเห็นคำสอนหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ และเห็นว่าถ้าไม่อธิบายเสริม อาจจะทำให้คนรุ่นหลังเข้าใจผิดได้ ซึ่งถือเป็นภัยใหญ่เพราะขัดแย้งกับคำสอนหลักของพุทธศาสนามากนะครับ คือคำที่ว่าควบคุมจิต ถ้าจิตเป็นของเราต้องควบคุมได้สิ อะไรประมาณนี้นะครับ ให้เข้าใจด้วยว่าท่านใช้คำว่าควบคุมจิตได้ ไม่ได้หมายความว่าจิตจะควบคุมได้จริงๆ แต่เป็นลักษณะการกำหนดสติ มีสติกำกับจิต ไม่ให้ส่งออกนอก ไม่ให้กิเลสความทุกข์เข้ามาคุมจิต ให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวให้ได้ ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของการทำจิตให้นิ่ง หรือที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน โดยใช้ลมหายใจเป็นตัวยึดจิตไว้ให้สงบ ทั้งนี้คำสอนนั้นเราต้องแยกให้ออกนะครับว่า ท่านหมายถึงแค่ไหน เพราะหลักสำคัญของศาสนาพุทธคือจิตเป็นไตรลักษณ์ เป็นทุกข์ไม่เที่ยง ไม่มีตัวตน ไม่ใช่เรา บังคับบัญชาไม่ได้ แล้วเราภาวนาจุดประสงค์ก็เพื่อให้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของจิต จิตนี้เขาเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา นี่คือความเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ เราบังคับให้จิตสงบไม่ได้ แต่เราใช้กุศโลบายเพื่อประคองจิตให้สงบได้ โดยหลวงพ่อเปลี่ยนท่านใช้คำว่าควบคุม ซึ่งก็คือเทคนิคต่างๆที่เอามาทำให้จิตสงบ คำนี้เราอาจใช้คำว่าดูแลก็ได้นะครับ ถ้าหากจะไม่ให้สับสนกับหลักที่จิตบังคับควบคุมไม่ได้ เช่นเมื่อเกิดนิวรณ์ต่างๆ ก็ต้องดูแลจิตให้เขาสงบไม่ฟุ้งซ่านลงด้วยการพิจารณาต่างๆ หรือการมีสติอยู่ที่ปลายจมูกเป็นต้น ซึ่งจะมีผลให้จิตสงบลงได้โดยธรรมชาติ โดยปราศจากการบังคับให้สงบ นี่เป็นแค่ตัวอย่างของการใช้คำที่อาจมีความหมายเชิงลึกต่างกันไป ซึ่งบางทีภาษาไทยและภาษาในแต่ละยุคสมัยนั้น อาจเข้าใจคลาดเคลื่อนกันได้ หรือไม่ได้ตรงกันในความหมายแท้ที่ต้องการซะทีเดียวนะครับ จึงอาจทำให้นักศึกษาที่บ้าตำรา หรือพวกขี้สงสัย พยายามคุยแคะจุดเล็กน้อยพวกนี้มาเป็นประเด็นเพื่อจะเลือกเชื่อไม่เชื่อ หรือกลายเป็นเข้าใจผิด หรือมองคำสอนครูบาอาจารย์ผิดไปจากความจริงได้ ที่ท่านว่าถ้าจิตเป็นของเราต้องควบคุมได้สิ พระในระดับที่ภาวนาจนจิตผู้รู้ตื่นแล้วเนี่ยท่านไม่เห็นจิตเป็นของเราหรอกนะครับ ผู้อ่านเองรู้ตัวดีว่ายังห่างไกลกับท่านมากแต่ก็มั่นใจว่าเข้าใจเรื่องจิตผู้รู้ตื่นเป็นอย่างไรก็เพราะมีประสบการณ์ตรงมาตั้งแต่เด็กหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ครั้งยังพูดไม่ได้ด้วยซ้ำ คือเห็นจริงๆว่าจิตเนี่ยมันไม่ใช่เรามันเป็นอีกสิ่งหนึ่งต่างหากจริงๆเป็นต่างหากจากผู้รู้ที่ปรากฏอยู่ ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับก็เห็นตัวเองร้องไห้บอกรักแม่และทำอะไรต่างๆเหมือนเป็นอีกสิ่งที่เฝ้าดูโดยบังคับเขาไม่ได้จริงๆ เขาจะร้องไห้ก็เพราะมีเหตุให้ร้องเขาจะดีใจหัวเราะเขาก็มีเหตุของเขา หลวงพ่อพุธท่านเรียกว่าจิตอิสระ ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยอย่าเผลอไปคุยกับหมอจิตเวชนะครับ เกือบร้อยทั้งร้อยเขาจะหาว่าเราบ้าแล้วจ่ายยามาให้กินแน่นอนผู้อ่านเองก็เจอมาแล้ว คนไม่ภาวนาไม่ศึกษาธรรมะให้จริงจังเนี่ยเขาแยกไม่ออกหรอกครับว่าคนบ้ากับคนเจริญสติจนจิตผู้รู้ตื่นได้นั้นมันต่างกันยังไง แต่กรณีของผมเนี่ยน่าจะเป็นของติดมาจากชาติก่อนนะครับเห็นตัวเองตั้งแต่ยังเป็นทารกอยากพูดก็พูดไม่ได้กลายเป็นร้องอูแวอูแวแหกปากลั่นเลยแล้วก็เห็นจิตเนี่ยทำงานเป็นต่างหากเห็นบ่อยในช่วงยังเด็กนะครับ ก็สงสัยมาตลอดแต่โชคร้ายที่ไปเกิดในบ้านที่นับถือศาสนาอื่นไม่ได้เป็นพุทธโดยกำเนิดนะครับ ก็เลยเก็บแค่ความสงสัยไว้ตลอดมาแล้วก็เข้าใจตอนโตแล้วว่าคืออะไร เลยทำให้คิดว่าเข้าใจคำสอนเรื่องการเจริญสติด้วยเห็นกับตัวเองมาจริงๆว่าจิตผู้รู้ที่ตื่นแล้วแยกออกมาเห็นจิตนี้ไม่ใช่เราจริงๆบังคับไม่ได้จริงๆแต่กิเลสเป็นยางเหนียวที่เกาะจิตมันก็ยากจะถอนนะครับก็ต้องใช้เวลาแถมกว่าจะโตสะสมวิบากไปอีกไม่รู้เท่าไหร่กว่าจะมาเข้าใจพระพุทธศาสนาได้ในระดับหนึ่งก็สะสมวิบากมาไม่รู้เท่าไหร่ ก็ต้องเพียรพยายามกันต่อไป เรื่องจิตเป็นอนัตตาเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าคนเรามีจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกอยู่ภายในและทำงานเองโดยอัตโนมัติตามข้อมูลที่ฝังอยู่ในระดับลึก อนัตตาที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดคือร่างกายนี้ทำงานเองบังคับไม่ได้เช่นการย่อยอาหารการเผาผลาญการเต้นของหัวใจการเจริญเติบโตความเสื่อมของร่างกายเป็นต้นจะทำงานของมันเองตามอัตโนมัติ จะไปสั่งว่าใจอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้ไม่ได้ แต่มันจะเป็นไปเองทำงานเองตามเหตุปัจจัยที่สอดคล้องกันนะครับ โดยวิบากในระดับลึกก็คือตัณหาความอยากที่เป็นพลังยิ่งใหญ่ให้เกิดร่างกายเกิดเป็นภพภูมิ ตัวอย่างเช่นตราบใดยังมีความต้องการกินอยากกิน มันก็ต้องมีร่างกายมาเพื่อกินต้องมีระบบย่อย และจะได้สภาพร่างกายแบบไหนได้ภพที่อยู่แบบไหน ก็อยู่ที่สะสมข้อมูลดีไว้ให้กับจิตอิสระนี้อย่างไร อยากมีอยากเป็น ไม่อยากได้สิ่งนั้น ไม่อยากได้สิ่งนี้ ซึ่งล้วนแต่เป็นตัณหาความอยากทั้งนั้นนะครับ เป็นข้อมูลที่ฝังในจิต และสืบต่อสร้างภพสร้างชาติ สร้างตัวสร้างตนต่อไปได้ ไม่รู้จบ เป็นการสรุปคร่าวๆในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเข้าใจจุดนี้ได้จริง จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน และยังอยู่ควรจะทำอะไร การทำสมถะวิปัสสนาทำไปเพื่ออะไร นิพพานคืออะไร ทำไมการบรรลุธรรมจึงเรียกว่าการรู้แจ้ง รู้แจ้งอะไร รู้แล้วละความยึดความอยากเป็นไม่อยากเป็น สู่ความเป็นกลางได้ เพื่อให้จิตที่คิดว่าเป็นเรานี้ ได้ข้อมูลเพื่อให้เขารู้แจ้ง และหยุดสร้างภพชาติ หยุดเกาะเกี่ยวซึ่งกัน จนไม่ต้องสร้างร่างกาย หรือนำไปเกิดใหม่อีกได้อย่างไร จิตนั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา บังคับไม่ได้ แต่สะสมข้อมูลได้นะครับ ถ้าเราไม่เจริญสติ ขาดสติ เราก็เผลอไปผสมกับจิตนี้ จนลืมตัวไปว่าไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกัน และไปสุขไปทุกข์กับเขา เกิดการยึดมั่นถือมั่นว่ากายใจนี้เป็นเราเป็นของเรา ทำสมถะหรือสมาธิก็เพื่อให้จิตมีกำลัง จิตที่ไม่สงบจะเห็นความจริงไม่ได้นะครับ พอจิตมีกำลังสงบดีแล้ว จึงเลื่อนสู่วิปัสสนา คือการพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงในกายใจนี้ การเข้าถึงธรรมะในเบื้องต้น ต้องให้จิตผู้รู้ตื่นมาเห็นไตรลักษณ์ระดับต้นนี้ให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นก็จะไม่เห็นความจริง และจะถอนจากอุปาทานไม่ได้เลย คงเคยประสบกันมาบ้างนะครับ โดยเฉพาะคนตั้งใจทำความดี ตั้งใจอยู่ในศีลในธรรม จะพบว่าอยู่ดีๆจิตจะนึกลบหลู่ด่าทอของสูงขึ้นมา แบบน่าตกใจเลยทีเดียว โดยที่ตัวเราเองก็ไม่ได้อยากด่าอยากทำ แล้วก็ทุกข์ใจกลัวบาป นี่คือตัวอย่างหนึ่งของสภาวะจิตเป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ เป็นต่างหากจากเรา เราบังคับเขาไม่ได้ แต่ให้ข้อมูลได้ กรณีแบบนี้ก็แค่ตั้งสติรู้ทันว่าจิตกำลังคิด ดูจิตที่กำลังคิด ว่าจิตเขาคิดของเขา เราไม่เกี่ยว ไม่ใช่เรา ไม่ต้องไปพยายามหาเหตุผลว่าทำไมเขาจึงคิด แต่ให้มีสติรู้ว่าเขาคิดของเขาเอง ดูจิตที่กำลังคิด เมื่อเกิดสติขึ้นจริง ความคิดนั้นก็จะหายไป ไม่ต่างจากกลุ่มควันที่ลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้มีสาระอะไร และไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับ ถ้าเกิดขึ้นอีก ก็มีสติรู้ทันอีก แค่ดูแค่รู้ไปเฉย กลับกันนะครับถ้าพยายามบังคับว่าจงอย่าคิดห้ามคิดหรือเอาอารมณ์อื่นมากลบให้ลืมเรื่องนี้ ไม่นานมันก็จะกลับมาใหม่เป็นการปิดไว้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าทำบ่อยๆเข้าดีไม่ดีจะเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดอย่างร้ายแรงว่าจิตนี้เป็นของเราความคิดนี้เป็นของเราเราบังคับจิตได้ และในที่สุดก็จะไม่ได้เห็นไตรลักษณ์อันเป็นสิ่งสำคัญในการวิปัสสนาเพื่อจะรู้เห็นสิ่งนี้ กลายเป็นผลเสียอย่างมากที่จะขวางความเจริญขวางไม่ให้พ้นทุกข์ไม่ให้บรรลุธรรมได้ ธรรมะเป็นสิ่งลึกซึ้งที่ต้องอธิบายกันมากพอควรนะครับและต้องปฏิบัติกันจริงจัง การจะอธิบายสั้นๆคงทำได้ยาก ครูบาอาจารย์ที่ท่านภาวนาผ่านแล้วบางครั้งท่านพูดกับศิษย์ตรงหน้าท่านคงอธิบายละเอียดไม่ได้เพราะมันจะยากและต้องใช้เวลานานมาก ยังไม่รวมกับเรื่องปลีกย่อยของจุดมุ่งหมายเวลานั้นว่าต้องการฝึกให้เกิดความสงบเป็นหลักหรือฝึกเจริญปัญญาเป็นหลัก การสอนบางครั้งในบางคนต้องรวบรัดตัดตอนให้หายสงสัยหรือเพื่อให้เข้าใจง่ายที่สุดเพื่อจะได้ตัดกังวลทั้งหมดแล้วมุ่งหน้าเข้าหาการภาวนาในขั้นต่อไปตามลำดับนะครับ ยังไม่นับกับบางท่านต้องใช้คำดุแรงๆเพื่อให้ตัดสงสัยเป็นยาแรงที่เหมาะกับบางคนเพื่อให้อยู่ในทางที่ตรงที่ถูกต้องให้ได้ สำหรับบางคนนะครับบางทีไม่พูดหรือไม่ด่าก็สงสัยอยู่นั่น ครั้นพูดละเอียดก็ยังสงสัยไม่เลิกรู้ตรงนี้ก็สงสัยตรงอื่นต่อ เรื่องพวกนี้เป็นเฉพาะบางคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับดังนั้นบางทีไปสอนกลุ่มนี้เขามีจริตปัญญาวาสนาบารมีแค่นี้อาจพูดแค่นี้พออธิบายมากไปก็ไม่เกิดประโยชน์ จึงอาจมีคำสอนในบางที่ที่ท่านสอนเฉพาะกลุ่ม แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนอื่นจะเอาไปใช้ตามได้หรือยึดว่าเป็นที่สุดของความจริงแล้วเป็นคำสอนหลักของท่านแล้ว เพราะถ้ายึดถือแบบนี้ก็จะเท่ากับหลวงพ่อเปลี่ยนท่านสอนผิดหลักสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ ที่บอกเสมือนว่าจิตเป็นของเราต้องควบคุมได้นะสิ หากใครที่ไม่ฟังคำสอนในคราวอื่นของท่านฟังแค่เนี้ยรับรองได้ว่าจะเกิดความเข้าใจผิดอย่างมาก รวมถึงคนที่ไม่ศึกษามาจริงก็จะพลอยปรามาสหลวงพ่อว่าสอนผิดเข้าใจหลักผิดไป จนไม่ยอมฟังคำสอนอื่นหรือไม่เชื่อถือคำสอนของท่านไปเลยก็เป็นได้ นี่คือปัญหาใหญ่ที่ผู้อ่านที่ได้จัดทำเสียงอ่านธรรมะมานานได้พบเจอนะครับ ในหนังสือและคำสอนหลายแห่งที่มักจะไม่มีการอธิบายเสริม เหมือนสำนวนจำนวนมากในพระไตรปิฎกนะครับที่เป็นคำเปรียบเทียบหลายจุดก็ยังไม่มีการอธิบายหรือแปลได้ตรงนักจึงอาจทำให้คนอ่านรุ่นหลังเข้าใจผิดไปได้ นี่ยังไม่นับกับการพิมพ์ผิดเว้นวรรคเว้นย่อหน้าผิดกันเยอะมากนะครับ คนที่ศึกษามาดีอ่านก็เข้าใจได้ แต่ห่วงคนรุ่นหลังในอนาคตที่ไม่ได้มีเวลาศึกษาให้ละเอียดจริง ก็มีโอกาสเข้าใจคลาดเคลื่อนได้อย่างมาก ยกตัวอย่างนักวิชาการที่เขียนบทความกล่าวหาว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่สัพพัญญู เพราะมีการทำนายไว้เดิมว่าศาสนาจะสิ้นในห้าร้อยปี และภายหลังคณะสงฆ์กลัวคนจะกล่าวหามองว่าพระพุทธเจ้าไม่เก่งจริง จึงเปลี่ยนเป็น ห้าพัน ปี ซึ่งผมเองก็ได้แต่สลดสังเวชสมเพชใจกับนักวิชาการพวกนี้นะครับ ที่ยังคิดว่าตัวเองเรียนสูงเข้าใจโลก เก่งกาจรู้ดีกว่าพระศาสดา กล้าวิจารณ์พระไตรปิฎกทั้งที่คำศัพท์ง่ายๆก็ยังไม่เข้าใจ ยังมากล่าวตู่พระพุทธเจ้ากันได้ขนาดนี้ เพราะคำว่าห้าร้อยปีในพระไตรปิฎกนั้น เป็นสำนวนที่แปลว่ามาก ซึ่งอาจเป็นแสนเป็นล้านปีก็ได้ เป็นสำนวนว่ายาวนานระดับหนึ่ง คล้ายคำว่าโจรห้าร้อยที่ไม่ได้มีห้าร้อยคน แต่เป็นโจรที่โหดเหี้ยมมาก จึงต้องขอฝากถึงผู้ใส่ใจศึกษาธรรมทุกท่านนะครับ ก่อนจะปักใจเชื่ออะไร ควรศึกษาให้รอบรู้จริง และปฏิบัติให้เข้าถึงก่อนด้วย คนจะวิจารณ์อาหารได้ดีจริง ต้องทำอาหารเป็นและอร่อยด้วย ไม่ใช่รู้แค่ส่วนประกอบเท่านั้น ฝากไว้อีกว่าคำแปลไทยในพระไตรปิฎกนั้น ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังต้องแก้ไขต้องอธิบายกันอีกมาก อย่าเพิ่งยึดถือเป็นจริงจัง การจะยกมาอ้างอิง ต้องยกมาด้วยภาษามคธ หรือที่เรียกว่าบาลีมคธเท่านั้น แล้วพอจะแปลเป็นไทยก็ต้องแตกฉานจริง ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นเข้าใจผิดคล้ายเรื่องห้าร้อยชาติหรือห้าร้อยปีนั่นเอง เรื่องนี้จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้าปฏิบัติจนจิตผู้รู้ตื่น เห็นไตรลักษณ์ของจิตนี้ชัดในระดับแรกก่อน และจะดียิ่งขึ้น ถ้าได้เห็นชัดว่าในทุกสรรพสิ่ง แม้แต่ในไม้หินภูเขา มีพลังงานแฝงอยู่ ทั้งจักรวาลนี้ก่อเกิดมาด้วยพลังงานแฝงนี้ ซึ่งอาจารย์พรรัตนสุวรรณ ผู้เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกท่านเรียกว่าวิญญาณแฝงนะครับ หากเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้ว จะเห็นได้ชัดว่าทุกสิ่งไม่มีจริง ไม่เป็นตัวตน ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างไร ซึ่งตรงกับหลักทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้นะครับว่า วัตถุที่จับต้องได้นั้นที่แท้ก็แค่กลุ่มพลังงานที่เจาะลึกลงไปแล้วก็มีอิเล็กตรอนโปรตอนอยู่ในทุกอะตอม มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา จำนวนอิเล็กตรอนที่ต่างกันจึงกลายเป็นธาตุต่างกัน แต่ถ้าแยกทุกสิ่งออกมาแล้วก็หาความเป็นตัวตนเป็นธาตุนั้นไม่ เป็นการมารวมกันอยู่ชั่วคราว ในทุกสรรพสิ่งนั้นมีการไหลเวียนเกิดดับอย่างรวดเร็วมหาศาลอยู่ภายใน จึงกลายเป็นสิ่งหลอกให้เราเข้าใจว่านี่คือไม้ นี่คือหิน นี่คือเหล็ก เราจับต้องแล้วคิดว่ามันเป็นวัตถุที่นิ่งสนิท แต่กลับมีการไหลเวียนอยู่ภายในตลอดเวลา เหมือนแสงไฟที่มองว่าเป็นแสงนิ่งๆ แต่ความจริงคือการกระพริบถี่เร็วมาก เกิดดับนับครั้งไม่ถ้วน ถ้าเข้าใจเรื่องนี้จริงก็จะเข้าใจได้ไม่ยากว่าอิทธิปาฏิหาริย์นั้นเกิดได้จริง ไม่ใช่สิ่งเพ้อเจ้อเหลวไหล แต่อยู่ในหลักวิทยาศาสตร์นั่นเอง หากมีใครเข้าถึงพลังทางจิตในระดับสูง จนแยกอิเล็กตรอนโปรตอนออกมาได้ และไปรวมตัวกันอีกที่หนึ่ง การเดินทางเคลื่อนย้ายของในเวลาพริบตาก็เป็นไปได้ หรือแม้แต่การเพิ่มลดอิเล็กตรอนเข้าไป จากหินธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นธาตุอื่นได้ แต่สิ่งเหล่านี้หาคนทำได้จริงได้ยากมากถึงมากที่สุด และคนที่ทำได้ส่วนใหญ่ท่านก็จะเก็บตัวไม่เอามาโชว์หวังเรียกลาภยศชื่อเสียง เพราะถ้าจิตมีความโลภไม่นานฌานก็เสื่อม พลังจิตก็จะไม่ขลัง ทำได้แต่เรื่องไสยดำที่ให้ผลชั่วคราวและส่งผลเสียสะท้อนกลับหาตัวเองในที่สุด ยิ่งเป็นพระก็ยิ่งต้องเก็บตัวนะครับ เพราะมีพระวินัยห้ามชัดเจน ห้ามแสดงฤทธิ์ ทั้งนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าท่านไม่ได้ห้ามการใช้ฤทธิ์เพื่อช่วยคนเมื่อยามจำเป็นจริงๆ ยกตัวอย่างพระอรหันตสาวกในสมัยพุทธกาลใช้ฤทธิ์ช่วยคนจากโจรร้าย ท่านไม่ถือเป็นการแสดงฤทธิ์ตามวินัยที่ห้ามไว้ ตัวอย่างที่พอจะเปรียบเทียบได้ เช่นเหมือนพระห้ามขับรถ จุดประสงค์ท่านไม่ต้องการให้โลกติเตียน และเพื่อความสง่างามของหมู่สงฆ์ มันดูไม่งามไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดในวัดมีรถและมีคนป่วยใกล้ตาย และมีพระนั้นขับรถได้คนเดียว และพระนั้นได้ขับรถไปส่งคนป่วยไปโรงพยาบาล ย่อมเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง อันนี้แค่เปรียบเทียบนะครับ อาจจะไม่ตรงซะทีเดียว เจตนาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่ห้ามคือการแสดงเพื่อหวังลาภยศ หวังการสรรเสริญบูชานับถือ หรือเรียกศรัทธา แต่คราวจำเป็นจริงๆ แม้แต่เพื่อดัดสันดานศิษย์เพื่อให้อยู่ในศีลในธรรม เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาเป็นคราวไป ทุกสิ่งต้องประกอบด้วยการเล็งผลที่เป็นประโยชน์สูงสุด กับเจตนาล้วนที่หวังผลเพื่ออะไรเป็นสำคัญ ซึ่งปัจจุบันคนสับสนเรื่องพวกนี้กันมากนะครับ ก็เพราะไม่ศึกษาให้ละเอียดหรือจับแค่บางจุดมายึดถือ โดยไม่ดูข้อยกเว้น หรือข้อปลีกย่อยที่เหมาะกับจริตวาสนาปัญญาบารมีท้องถิ่นที่ต่างกันไป แต่ก็อีกนะครับ ก็เพราะข้ออ้างเหล่านี้แหละ ที่ทำให้คนชั่วอ้างเพื่อทำชั่วทำผิดวินัยได้มากมาย โดยอ้างข้อยกเว้นที่ท่านมีไว้สำหรับผู้มีศีลมีธรรมเท่านั้น ธรรมะเป็นสิ่งที่จะว่ายากก็ยาก จะว่าไม่ยากก็ไม่ยากนะครับ อยู่ที่การสะสมปัญญาบารมีภาคเพียรแค่ไหน จำเป็นต้องใส่ใจขยันศึกษาปฏิบัติด้วย ไม่ใช่แค่ท่องจำหรือรู้แค่บางส่วน แล้วจะคิดว่าจะเข้าใจได้ง่าย แต่เป็นวิชาที่ต้องใช้กันทั้งชีวิตหลายภพชาติกว่าจะเข้าใจได้จริง จึงควรใส่ใจและอย่ามองข้ามเพื่อไปสู่ทางพ้นทุกข์ได้จริงในวันหนึ่ง ซึ่งจำเป็นมากสำหรับทุกชีวิตที่ต่างก็มองไม่ค่อยเห็น และน้อยคนจะใส่ใจว่ามันสำคัญกว่าทุกสิ่งในชีวิตแค่ไหน ดังมีพุทธพจน์ตรัสไว้ประมาณว่า แม้มีไฟไหม้บนหัวอยู่ ก็ให้รีบขวนขวายเพื่อการบรรลุธรรมให้ได้ เพราะไฟไหม้ก็แค่ตาย แต่ถ้าไม่บรรลุธรรม ก็จะหมายถึงการเสี่ยงลงอบาย ทุคติวินิบาตนรก อันทรมานแสนสาหัสกว่าไฟที่กำลังไหม้หัวอยู่นั่นเอง นี่เป็นการเปรียบเทียบในคำสอน ไม่ได้หมายความว่าถ้าไฟไหม้แล้วจะปล่อยให้ไหม้อยู่อย่างนั้น แต่เป็นคำที่พูดและเห็นภาพชัดเจนมาก การศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุธรรมให้ได้ในชาตินี้ จำเป็นและดีต่อพวกเรามากแค่ไหน แต่ศึกษาแล้วก็ต้องไปในทางที่ถูก ซึ่งก็น่าสงสารคนยุคนี้มากนะครับ เพราะนอกจากน้อยคนที่จะจริงจังกับการศึกษาปฏิบัติ พอมาศึกษาปฏิบัติต่างก็กว่าจะหาคำสอนที่ตรงกับจริตของตัวเองได้ คำสอนผิดพาหลงทางก็มีอยู่มากมาย ทั้งที่สอนผิดจริง กับที่อ่านหรือฟังแล้วตีความผิดไปเองก็นับไม่ถ้วน จึงเปรียบเสมือนพวกเรากำลังเดินอยู่ท่ามกลางอสรพิษร้าย ที่ยากจะฝ่าฟันไปถึงจุดหมายได้โดยง่ายเลย ท่านที่กำลังฟังอยู่นี้ทุกท่านก็ขอให้ปลื้มใจในวาสนาของท่านเองนะครับ ว่าอย่างน้อยท่านก็เป็นคนจำนวนน้อยมากในจักรวาลนี้ ที่ได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา และได้สนใจใส่ใจในบุญกุศล ฟังธรรม ร่วมเผยแผ่ธรรม มีความสนใจจะปฏิบัติธรรมมาถึงเพียงนี้ จึงขอฝากข้อคิดทั้งหมดนั้นไว้ให้ทุกท่านพิจารณา หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนภาคเพียรก้าวไปด้วยกันในเส้นทางสู่ความพ้นทุกเส้นนี้ ขอทุกท่านเจริญในทางกุศล พ้นทุกภัยทั้งปวงด้วยเถิด อริยคุณพุทธธรรม โจโฉเสียงธรรมชมรมผลดี ตุลาคม พุทธศักราช สองห้าหกสี่ สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ร่วมจัดทำโดย ครอบครัวงามสุริยพงษ์ จันทนาสระสืบกุล สวนีสายศิลป์ จักรพันธ์ทิพวาริน กันนิกาสิงแก้ว เกศิรินเรืองชวลี ครอบครัวอ่อนอิน ครอบครัวโถสกุล อังคณามนทาทิพกุล ครอบครัวชัยรัตน์ ปุญญนุชอินทนิน ณปภัสสุขศรี สุพิษกฤตา จตุรโชค วรรณกรเมธาธิตกรชัย อาคิราแซ่เตอ ปุณณวันประสานกก วรัญชยาศักดิ์ชัยเมธี และขออนุโมทนากับท่านที่ไม่ประสงค์ออกนามทุกท่านด้วยนะครับ ขอทุกท่านเจริญในทางเป็นกุศลยิ่งขึ้นไป สนใจสร้างมหาธรรมทานร่วมกัน ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ โจโฉ ดอท เน็ต โจโฉภาษาไทยนะครับ .net หรือ .net เสียงอ่านหนังสือโดยโจโฉและชมรมผลดีทั้งหมด เผยแพร่ต่อได้ทุกช่องทางโดยไม่ต้องขออนุญาต แต่เพื่อธรรมทานแจกฟรีเท่านั้น และห้ามตัดต่อดัดแปลงแก้ไขเด็ดขาด